ชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช 2565 มีโอกาสที่จะพลิกเปลี่ยนชะตาชีวิตแบบน่าอัศจรรย์มากๆมีชีวิตเหมือนกับปาฏิหาริย์จะได้พบกับสิ่งที่ ทึ่งมาก ท่านมีโอกาสที่จะได้พบกับความรุ่งเรืองมีโอกาสที่จะพบการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆมีโอกาสที่จะมีเงินเป็นล้านๆเข้ามาในช่วงเดือนเมษายนนะครับรวมทั้งจุดเด่นอื่นๆอีกมากมายทีเดียวนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องอย่ามองข้ามจุดที่ท่านต้องระวังจุดที่มันอาจจะเป็นจุดอับจุดด้อยอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับรายละเอียดต่างๆของดวงเป็นอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีกรกฎครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช 2565 นะครับเป็นการพยากรณ์ในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอความกรุณาให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพื่อที่เราจะได้รับเอาเลือกเอาสิ่งที่ดีที่เหมาะที่สุดกับเราไปปรับใช้กับชีวิตนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีกรกฎคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่กันนะครับ พี่น้องชาวราศีกรกฎคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยการนับแบบโหราศาสตร์ไทยหรือว่าคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายนจนถึงวันที่ 23 กรกฎาคมโดยการนับแบบโหราศาสตร์ของตะวันตกนะครับ พี่น้องจะเลือกนับแบบไทยหรือว่าแบบทางตะวันตกก็สุดแท้แต่ท่านนะครับหรือว่าท่านที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีกรกฎก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าดวงของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช 2565 จะเป็นอย่างไรเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคทิศทางแนวทางของชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานเส้นทางการงานอาชีพ และก็แนวทางชีวิตของชาวราศีกรกฎจะเป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นราชินี เหรียญนะครับราชินีเหรียญคือสถานการณ์ที่มีความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงานการทำงานการสร้างงานมีอาชีพมีรายได้ที่ดีมากๆในช่วงนี้นะครับท่านจะติดต่องานการค้าการขายการตกลงธุรกิจต่างๆยังอยู่ในช่วงเวลาที่น่าพอใจโอกาสที่ท่านจะได้รับผลประกอบการที่ดีมีกำไรเข้ามาจากการค้าขายการเจรจาธุรกิจต่างๆก็ยังอยู่ในช่วงเวลาที่เป็นขาขึ้นอยู่นะครับมีงานมั่นคงมีการเงินที่ดีมีสถานการณ์ต่างๆที่รอบด้านนะครับเกี่ยวกับงานกับเงินยังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็น The Fool นะครับ The Fool คือการพักผ่อนการเดินทางการทำงานฟรีแลนซ์การทำตัวให้สบายๆการไม่เครียดอันนี้เป็นแนวทางของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนเมษายนนะครับท่านอาจจะมีงานฟรีแลนซ์เข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะการทำงาน job มีงานนี้เสร็จงานใหม่เข้ามาทำแบบสบายๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆประสบผลสำเร็จตรงนี้ก็ทำอย่างอื่นเข้ามาด้วยนี่คือเรื่องของการงานที่จะหมุนเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับรวมทั้งการเดินทางการพักผ่อนการใช้ชีวิตแบบสบายๆออกต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างเหล่านี้ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในวงจรชีวิตของท่านเหมือนกันนะครับอาจจะมีรายจ่ายอาจจะมีตรงนั้นตรงนี้เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจบ้างเจอคนเยอะๆเข้ามาด้วยในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น Justice นะครับอันนี้เป็นความเหมาะสมการใช้ชีวิตอยู่ใน ช่วงเวลาที่ดีที่เหมาะสมโอกาสที่ท่านจะได้รับความสำเร็จมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือให้ข้อแนะนำให้แนวทางชีวิตที่ดีๆ ก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่น่าจับตามองด้วยนะครับเวลาที่เราเจออุปสรรคเวลาที่เราเจอปัญหาก็จะมีผู้ใหญ่คอย ให้คำแนะนำที่ดีนะครับไม่ว่าจะเรื่องของกฎหมายเรื่องคดีความเรื่องของการไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทเรื่องของความไม่เข้าใจซึ่งกันและกันก็จะมีทางออกในการแก้ไขดีๆขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับเป็นภาพรวมของการงานและชีวิตที่อยู่ในช่วงเวลาที่ดีมีงานความสำเร็จมีโอกาสดีๆมีการพักผ่อนหย่อนใจมีการเดินทางมีการพบปะผู้คนและก็มีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ในเรื่องต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อพี่น้องชาวราศีกรกฎนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่2คือเรื่องของการเงินเส้นทางการเงินอาชีพ ที่จะส่งให้ท่านมาในช่วงนี้จะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1กันนะครับเป็น Judgment นะครับเรื่องของการรอคอยแล้วได้รับความสำเร็จความสมหวังมีโอกาสมีบรรยากาศดีๆมีอานิสงส์ของคุณงามความดีมี ผลต่างๆที่จะตามมาในช่วงเวลานี้มันรอคอยก็มาถึงนะครับท่านจะได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามาโดยเฉพาะเรื่องของการเงินพี่น้องชาวราศีกรกฎมีโอกาสมากที่จะได้รับเงินเข้ามาจากเรื่องของบุญกุศลส่งเสริมมาด้วยนะครับการติดต่องานการค้าขายอะไรต่างๆดีมากจะได้รับเงินแก้ไขปัญหาของการเงินได้ดีเยี่ยมนะครับมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับอธิษฐานได้ขอได้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือคอยเกื้อหนุนให้ท่านได้พบกับความสำเร็จมีโชคมีลาภเข้ามาด้วยนะครับอันนี้เป็นส่วนของการเงินที่จะหมุนเข้ามาในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นดวงของเดอะซันอยู่ในตำแหน่งของการเงินด้วยนะครับนอกจากมีโอกาสดีๆแล้วนะครับมีการเงินเข้ามาแล้วยังมีชื่อเสียงโด่งดังมีคนรู้จักเยอะๆนะครับเป็นคนที่ popular ขึ้นมาแบบเร็วๆด้วยนะครับอันนี้เป็นส่วนที่จะยกระดับชีวิตของชาวราศีกรกฎให้โด่งดังมีชื่อเสียงรวยแบบที่คนรู้จักเยอะๆด้วยนะครับอันนี้น่าอัศจรรย์น่าทึ่งมากๆนะครับไปไหนมาไหนก็มีคนรู้จักมีชื่อเสียงคนรู้จักเยอะว่าคนนี้กำลังเป็นของจริงเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยเปลี่ยนแปลงชีวิตได้น่าอัศจรรย์มากๆนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็น3ไม้เท้านะครับการเจรจาการตกลงดีมากนะครับในเรื่องของอาชีพการงานและการเงินมีโอกาสที่จะได้ทำสัญญาใหม่ๆการค้าขายใหม่ๆขึ้นมามีการจัดสรรผลประโยชน์ลงตัวมีการที่จะได้มาซึ่งเงินจำนวนที่น่าพอใจด้วยในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับเส้นทางของการเงินดีมากๆนะครับเชื่อมโยงกับอานิสงส์บุญมาวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณงามความดีหรือว่าถึงเวลาที่เราจะได้รับพรวิเศษวิเศษนะครับพี่น้องชาวราศีกรกฎครับโอกาสที่ท่านจะมีเงินมากมายเข้ามามีเงินจำนวนล้านล้านเข้ามาด้วยมีชื่อเสียงโด่งดังมีคนรู้จักเยอะๆก็เปิดกว้างขึ้นมาด้วยนะครับก็ฝากไว้เป็นแรงจูงใจเป็นแรงบันดาลใจให้พี่น้องชาวราศีกรกฎนะครับเดินหน้าต่อไปสร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่3คือเรื่องของความรักพี่น้องชาวราศีกรกฎจะมีเส้นทางความรักเป็นอย่างไรนะครับเพราะว่าเรารู้แล้วว่างานเราดีเงินเราดีเยี่ยมนะครับเส้นทางความรักจะเป็นอย่างไร มาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1กันนะครับเป็น Devil Devil นี้เป็นเรื่องของ ความรักเป็นเรื่องของชีวิตเป็นเรื่องของสิ่งที่ควรระวัง นะครับโอกาสที่พี่น้องชาวราศีกรกฎจะพบกับ ปัญหา ในเรื่องของความรักก็เริ่มมีเข้ามานะครับความรักอาจจะขาดความจริงใจไม่มีความจริงจังต่อกันมีการปกปิดข้อมูลบางด้านมีเกิดกรณีรักที่มันแทรกซ้อนกันเข้ามารักสามเศร้าเข้ามาด้วยอะไรด้วยคือปวดสมองในเรื่องของความรักนะครับอันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ควรระวังนะครับไม่ว่าเราจะเพิ่งจะมีความรักหรือว่ามีความรักกันอยู่แล้วนะครับก็ต้อง อาจจะเจอปัญหานะครับซึ่งก็เป็นการพยากรณ์ไว้ในวงกว้างๆนะครับซึ่งอาจจะไม่เป็นจริงอย่างนั้นเลยก็เป็นไปได้นะครับแต่แนวทางทิศทางก็บอกเล่าสู่กันฟังว่าดวงของเดวิลดวงปัญหาของความรักท่านอาจจะชอบอะไรสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วก็ทุ่มเทเพื่อสิ่งนั้นไปสุดๆเสียเงินเสียทองเท่าไหร่ก็ไม่ว่าขอให้ได้มาก็มีความเป็นไปได้คือบางอย่างมันมากเกินไปมันเข้าข่ายของคนที่อาจจะทำอะไรเกินเลยไปมากๆเลยก็เป็นไปได้นะครับรวมทั้งการปกปิดการที่เราอาจจะเจอปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับความรักที่ยังไม่ลงตัวนะครับฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น7ไม้เท้านะครับ7ไม้เท้าคือการแข่งขันนะครับพี่น้องชาวราศีกรกฎครับพอมาอยู่ในตำแหน่งของความรักก็อาจจะเจอคู่แข่ง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักเรื่องของใครก็ตามนะครับอันนี้อาจจะมีคนที่เข้ามาเป็นคู่แข่งขันเข้ามาข้อเปรียบเทียบตรงนั้นตรงนี้ดีไม่ดีตรงนั้นตรงนี้อะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่3นะครับเป็นราชินีดาบนะครับสุภาพสตรีชาวราศีกรกฎนะครับก็ต้องมีการตัดสินใจมีการเลือกเส้นทางมีปัญหายุ่งเหยิงเข้ามาต้องจัดการแก้ไขอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับก็ขอให้เลือกคิดเลือกทำนะครับในการที่ตัดสินใจในการที่จะดำเนินชีวิตอย่างไรประเด็นของครอบครัวประเด็นของความรักอย่างเป็นเรื่องที่อาจจะต้องเจอปัญหาและก็ต้องมีทางเลือกมีการตัดสินใจในช่วงนี้นะครับอันนี้ก็ ฟังแล้วเล่าสู่กันฟังแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่ควรระวังนะครับซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดขึ้นกับชีวิตของพี่น้องชาวราศีกรกฎทุกท่านทุกคนนะครับก็สร้างบุญสร้างกุศลแผ่เมตตาทำคุณงามความดีทำอะไรดีๆคิดดีทำดีเพื่อที่เราจะได้ แก้ไขปัญหาต่างๆได้แบบ มันทันเวลานะครับทันการหรือว่าสถานการณ์ต่างๆที่มันเลวร้ายก็จะไม่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเรานะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่ 4 เรื่องของโอกาสทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆจะเป็นอย่างไรพี่น้องชาวราศีกรกฎมาดูกันนะครับ มาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่ 1 เป็น Wheel of Fortune เป็นขุมทรัพย์เป็นกงล้อของมหาสมบัติพลิกเปลี่ยนชะตาชีวิตแบบน่าอัศจรรย์นะครับโอกาสที่ท่านจะได้ รับสิ่งนั้นก็เปิดกว้างขึ้นมาด้วยนะครับยิ่งมาอยู่ในตำแหน่งที่เชื่อมโยงกับคำว่าการเงินนะครับสมบัติก็จะหมุนเข้ามากงล้อของโชคลาภก็จะหมุนเข้ามาโอกาสได้หลายคนก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจนะครับเปลี่ยนแปลงการงานเปลี่ยนแปลงการเงินน่าทึ่งน่ามหัศจรรย์มากๆนะครับชีวิตของท่านพุ่งไปสู่จุดที่สูงขึ้น มากๆขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้ก็ขอให้ได้รับส่วนนี้กันทุกคนนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องมีคำว่าบุญวาสนาอานิสงส์ของคุณงามความดีของสิ่งดีๆทั้งหลายทั้งปวงที่จะเป็นปัจจัยหนุนเข้ามาด้วยนะครับซึ่งท่านมีมากมีโอกาสมากก็มีโอกาสที่จะได้รับสิ่งนั้นนะครับก็เป็นแรงใจให้ฮึดกันนะครับสู้กันแล้วมีโอกาสพลิกเปลี่ยนชะตาชีวิตให้ได้นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่2ในเรื่องของอุปสรรคการแนวทางการแก้ไขทิศทางชีวิตนะครับเป็นอะไรมาดูกันครับเป็น1ดาบนะครับมีเรื่องของการตัดสินใจมีปัญหาต้องแก้ไขต้องจัดการในเส้นทางวงจรชีวิตของท่านนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มันยุ่งยากในการตัดสินใจนะครับก็อยู่ในช่วงเวลาของการเลือกเส้นทางชีวิตจะเดินหน้าเป็นอย่างไรบ้างอะไรบ้างนะครับก็ต้องอาศัยสติปัญญาอาศัยความคิด ที่มันผ่านการพิจารณาผ่านการคัดกรองคัดสรรแล้วว่าเราควรจะทำอย่างไรนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่3ในเรื่องของอุปสรรคการแก้ไขทิศทางนะครับเป็น5ดาบนะครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ควรระวังเช่นเดียวกันนะครับ เราอาจจะเกิดปัญหาอาจจะมีเรื่องวุ่นขึ้นมานะครับจากใครบางคนที่เข้ามาในวงจรชีวิตของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินเรื่องของครอบครัวความรักเรื่องของชื่อเสียงเกียรติยศเรื่องของอะไรต่างๆที่มันทำให้เกิดความยุ่งยากลำบากใจนะครับพี่น้องชาวราศีกรกฎนะครับแม้ว่าภาพรวมดวงของเราจะดีโด่งดังมีชื่อเสียงแต่ว่าเราก็อาจจะเจอใครบางคนที่เข้ามาสร้างปัญหาให้กับเราแบบที่เราไม่ปรารถนานั่นแหละนะครับก็ต้องป้องกันนะครับจัดการแก้ไขหรือรู้แล้วก็ต้องระมัดระวังนะครับในส่วนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารสัญญาเรื่องการเจรจาเรื่องข้อตกลงทางด้านของการเงินเรื่องของการรักษาชื่อเสียงเกียรติยศตัวเองอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับรวมทั้งอาจจะเจอเข้ามาแทรกแซงในเรื่องของครอบครัวเราก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้ให้มีการพิจารณานำไปพิจารณาแล้วก็มีโอกาสก็แก้ไขในจุดนั้นตามเท่าที่เราควรจะทำนะครับต่อมาเรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่13เพื่อเป็นการประกอบแนวทางการพิจารณาเรื่องดวงของพี่น้องชาวราศีกรกฎนะครับเป็นอะไรมาดูกันนะครับเป็นอัศวินเหรียญยังมานะครับ เงินการเงินยังยืนยันว่าชาวราศีกรกฎมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนที่ น่าพอใจเงินจำนวนเยอะๆเข้ามาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการค้าขายการมีโชคมีลาภมีอะไรที่เราจะได้รับคนที่รอคอยการเงินจะสมหวังนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีกรกฎในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช 2565 นะครับเส้นทางของการงานของท่านมีโอกาสที่จะเติบโตมีโอกาสที่จะผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้ข้อแนะนำที่ดีๆไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานฟรีแลนซ์เส้นทางชีวิตของท่านมีการเดินทางมีการพักผ่อนมีการท่องเที่ยวมีการที่จะทำอะไรเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินอยู่พอสมควรทีเดียวนะครับและมีโอกาสที่จะพลิกเปลี่ยนชะตาชีวิตแบบน่าอัศจรรย์จากจุดที่ตกต่ำจากจุดที่ล้มเหลวจากสถานการณ์วิกฤตทั้งหลายทั้งปวงนะครับมีโอกาสที่จะยกระดับตัวเองขึ้นไปสู่มีความมั่นคงมีความก้าวหน้ามีความรุ่งเรืองเปลี่ยนแปลงอาชีพการงานเปลี่ยนแปลงอาชีพของตัวเองได้แบบน่าอัศจรรย์สุดๆนะครับและเส้นทางของการเงินก็มีพรวิเศษมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จความสมหวังมีการเงินหมุนเข้ามาจำนวนมากมายพร้อมกับคำว่าเกียรติยศชื่อเสียงมีคนรู้จักเยอะๆเข้ามาด้วยนะครับเป็นคนที่ popular โด่งดังข้ามวันข้ามคืนเลยก็เป็นไปได้นะครับไปไหนมาไหนคนรู้จักคนทักคนทายมีญาติพี่น้องเยอะแยะเข้ามาทั้งหมดเลยนะครับโอกาสของการเงินก็จะมีโชคมีลาภมีโอกาสที่จะได้รับโชคใหญ่ๆมีเงินก้อนโตๆเข้ามาด้วยนะครับส่วนเส้นทางของความรักนะครับอาจจะยังมีอุปสรรคมีคู่แข่งมีคนเข้ามาแทรกแซงในเรื่องของความรักเจอคนที่ไม่มีความจริงใจมีความจริงจังต่อกันด้วยนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ให้พี่น้องชาวราศีกรกฎนำไปพิจารณาเพื่อป้องกันเพื่อดูแลเพื่อมีความละเอียดรอบคอบในเรื่องของการดูแลเรื่องของความรักด้วยนะครับมีความเข้าใจมีความอดทนมีค่อยๆคิดค่อยทำค่อยๆที่จะแก้ไขนั่นคือความเข้าใจและก็การดำเนินชีวิตไปแบบมีความไม่ประมาทในส่วนนี้ด้วยนะครับโอกาสของท่านนะครับมีโอกาสที่จะพลิกเปลี่ยนชีวิตสู่ความรุ่งเรืองสุดๆนะครับทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมานะครับ นี่คือการเปลี่ยนแปลงชีวิตแบบมีปาฏิหาริย์แบบน่าทึ่งนะครับหลายๆคนก็อาจจะมีโชคดีได้ลาภก้อนใหญ่ๆเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับก็ต้องระมัดระวังจุดที่สำคัญคือคนที่เข้ามาแทรกแซงคนที่เข้ามาสร้างปัญหาสร้างความวุ่นวายไม่ว่าจะทำให้เราเสียการงานเสียทรัพย์สินเงินทองเสียชื่อเสียงเสียเกียรติยศมีความอะไรที่มันยุ่งยากตามมาด้วยนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีกรกฎในช่วงเดือนเมษายน 2565 นะครับเอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในราศีกรกฎในช่วงเดือนเมษายน 2565 มาครบทุกเรื่องนะครับการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งทิศทางแนวทางของชีวิตด้วยนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณา กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาวราศีกรกฎทุกท่านทุกคนนะครับที่มีโอกาสเข้ามาฟังคำพยากรณ์ของหมอฮักให้ได้ผ่านพ้นปัญหาพบกับสิ่งที่ดีๆพบกับความสำเร็จความสมหวังความร่ำรวยมีเงินล้านๆเข้ามาจำนวนมากมายเลยทีเดียวนะครับขอให้มีสุขมีความสมหวังเต็มที่นะครับผ่านพ้นอุปสรรคทุกอย่างและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ